คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ พักป่วย พักโทษ แจ่มแจ้งกันไปเลยทีเดียว นายกเศรษฐาการันตีด้วยตัวเอง นักโทษชายทักษิณได้รับการพักโทษอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ฟังเหตุผลประกอบของนายกแล้ว มันรู้สึกตงิดตงิด เพราะยกย่องนักโทษชายราวกับรัฐบุรุษ ท่านทักษิณเองก็เป็นอดีตนายกมาหลายปีและเป็นคนที่มีประโยชน์กับประเทศชาติ และทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนาน เป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมชมชอบอย่างสูงที่สุดท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย และความจริงเมื่อท่านออกมาแล้ว ก็เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง เรื่องในอดีตก็ถือเป็นเรื่องในอดีตไป และได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว ท่านเองก็มีลูกมีหลาน ลูกสาวคนเล็กก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วผมเชื่อว่าท่านจะมีคำแนะนำดีๆ ที่จะให้เป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์ เดี๋ยวผมเชื่อว่าลูกก็จะนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการบริหารประเทศได้ และปัจจุบันท่านก็มีหลานเจ็ดคน ในฐานะที่ผมเป็นพ่อคน ผมก็เข้าใจความรัก คุณปู่หรือคุณตามีให้กับลูกหลาน ก็ถือเป็นสิทธิ์ของท่าน ยืนยันว่าตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ทุกอย่าง ไม่รู้จะวิจารณ์ตรงไหนก่อนดี เพราะการปฏิบัติต่อนักโทษคดีคอร์รัปชันที่ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ด้วยการยกย่อง พร้อมกับให้ลืมเรื่องในอดีต มันไม่ได้อยู่ในวิสัยที่สุจริตชนพึงกระทำเลย แถมยังเป็นนักโทษที่ยังไม่ได้รับโทษติดคุกจริงแม้แต่วันเดียว มาวันนี้ได้พักโทษซะแล้ว อีกทั้งผู้นำประเทศการันตีคุณงามความดี ทำประโยชน์ให้ชาติมามากมาย ได้รับความนิยมสูงสุด ถามจริงเถอะนายกเศรษฐาจำเรื่องการควบรวมพรรคการเมือง ซื้อสสยกพรรคได้หรือเปล่า ที่บอกทำประโยชน์ต่อชาติ เคยดูคำพิพากษาคดีคอร์รัปชันที่ส่งโทษจำคุกมาให้นักโทษชายทักษิณบ้างหรือเปล่า อย่ามองคดีคอร์รัปชันเป็นเรื่องเล็ก เพราะการเมืองที่คดโกงคือการเมืองที่ทำลายชาติ รัฐบาลเพื่อไทยจะมีปัญหาทันที หากให้นักโทษชายทักษิณบงการไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง คนโกงที่ควรให้อภัยคือคนโกงที่สำนึกในความผิด แม้นักโทษชายทักษิณจะได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ เพราะยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิด แต่พฤติกรรมที่แท้จริงกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะยังเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบาย เพื่อไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว การกระทำของนักโทษชายทักษิณและบริวารมิได้สะท้อนถึงความสำนึกในการทำความผิดแม้แต่น้อย อย่างที่บอกการคอร์รัปชันคือความประพฤติชั่วเป็นอาชญากรรมร้ายแรง หากผู้นำประเทศหรือนักการเมือง พรรคการเมือง รวมไปถึงประชาชนยังยกย่องคนโกง ไม่มีทางที่ชาตินั้นจะเจริญได้ จะติดกับดักคอร์รัปชันไปตลอดกาล จำได้นะครับประโยคที่ว่าโกงไม่เป็นไรขอให้แบ่งกัน วันนี้คนโกงไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว แถมยังได้รับคำสรรเสริญเยินยอ ปู่โกงจะสอนลูกหลานอย่างไร จึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามจริงๆ ครับเมื่อผู้นำประเทศมาการันตีด้วยตัวเองว่านักโทษชายทักษิณคือคนที่ควรยกย่องได้รับการพักโทษแล้วจากนี้ไปนักโทษชายทักษิณจะทำอะไรต่อ กลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้าเพราะอุ๊งอิ๊งเช็ดถูบ้านรอไว้แล้ว หรือจะนอนโรงพยาบาลต่อ ครั้งสุดท้ายที่โลกได้รับรู้ว่านักโทษชายทักษิณป่วยหนักถึงขั้นห่างหมอไม่ได้คือวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมานี่เอง วันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ผ่านไปแค่เดือนกับไม่กี่วันสถานะผู้ป่วยของนักโทษชายทักษิณเป็นอย่างไรไม่มีใครล่วงรู้ได้จริงๆ แต่วันที่ไม่ต้องนอนคุกเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันอธิบดีกรมราชทัณฑ์ลงความเห็นโดยอ้างอิงการวินิจฉัยของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจไว้ดังนี้ ตามที่กรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวนายทักษิณชินวัตรออกรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลภายนอกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพบว่านายทักษิณมีโรคประจำตัวหลายโรคที่อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการโดยโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและเนื่องจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ แพทย์จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อชีวิตเห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าโดยแนวปฏิบัติกรณีมีผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าระวังและยังคงรักษาตัวอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนั้น ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าขณะนี้นายทักษิณชินวัตรได้ออกไปรับการรักษาตัวยังโรงพยาบาลตำรวจเกินระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันโดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้ประสานไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรับทราบถึงอาการป่วยของนายทักษิณซึ่งแพทย์ได้รายงานอาการเจ็บป่วยในหลายประการที่ต้องเฝ้าระวังโดยแจ้งความเห็นว่าผู้ป่วยอยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์เฉพาะทางและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถึงอาการป่วยเพื่อให้พ้นจากสภาวะอันตรายแก่ชีวิต อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้พิจารณาจากความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาที่พิจารณาแล้วมีความเห็นว่ายังต้องดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดประกอบกับเอกสารหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งมีความครบถ้วนตามกฎหมายจึงพิจารณาเห็นชอบเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้นายทักษิณอยู่รักษาตัวต่อยังโรงพยาบาลตำรวจ เนื่องจากยังคงมีอาการเจ็บป่วยที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์ผู้ทำการรักษาเฉพาะทางและหากเกิดภาวะแทรกซ้อนหรืออาการที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตจะได้ดำเนินการรักษาอย่างทันท่วงที สรุปความคือเดือนที่แล้วนักโทษชายทักษิณยังไม่พ้นภาวะอันตรายแก่ชีวิตต้องอยู่ใกล้ชิดหมอถึงจะรักษาได้ทันท่วงที สงสัยครับ ในโลกนี้มีโรคอะไรบ้างที่ผู้ป่วยอาการหนัก หาหมอไม่ได้ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าตัวเองต้องไปนอนในคุก และไม่ต้องการหมอ พักป่วยขึ้นมาทันทีที่ครบกำหนดวันได้พักโทษ ถ้าโรคนี้มีอยู่จริง ก็น่าค้นคว้าวิจัยอย่างยิ่ง เพื่อจะเจอวัคซีนปราบโกง เอาเถอะครับ หากนักโทษชายทักษิณจะย้ายออกจากวิมานชั้น สิบสี่ ไปเลี้ยงหลานเจ็ดคนที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ก็ขออวยพรให้รอดพ้นจากขีดอันตราย อยู่ที่ครอบครัวชินวัตรครับว่าจะกล้าพานักโทษชายทักษิณขึ้นรถพยาบาลที่มีหมอ พยาบาล และอุปกรณ์ช่วยชีวิตพร้อม กลับบ้านจันทร์ส่องหล้าหรือไม่ เพราะเดือนที่แล้วกรมราชทัณฑ์ยังกลัวว่าหากเกิดภาวะแทรกซ้อน หรืออาการที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต นักโทษชายทักษิณจะไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที เว้นเสียว่าทำบ้านจันทร์ส่องหล้าให้เป็นโรงพยาบาล มีหมอเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าลำบากนัก นอนห้อง วี ไอ พี สี่เหลี่ยมชั้น สิบสี่ ต่อเถอะครับ เลี้ยงหลานเจ็ดคนมันเหนื่อย กลับบ้านจันทร์ส่องหล้าเกิดความแตกว่าไม่ป่วยจริง โรงพยาบาลตำรวจกับกรมราชทัณฑ์คงต้องบิ๊กคลีนนิ่งกันครั้งใหญ่ เผลอๆมีคนซวยติดคุกแทนอีก คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์